นี่นะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบมาพ้อกับสะพอนคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้กะสิมาอันผูกคอต่อแขนฮดน้ำขี้มีนให้พ่อกับแม่หั่นแหละเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปบ้านไปบ้านบ่าวจอดมาเลยเนาะมื้อนี้ก็เลยอยู่บ้านตัวเองมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่เป็นวันอันสงกรานต์คือเก่าเลยเนาะพี่น้องกะ
นี่
บ่มีหยังหลายเนาะก็สิแบบผูกกันละเล็กอะหน่อยในครอบครัวแหละก็ไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็สิเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็สิเป็นพ่อกับแม่
มื้อนี้ก็เป็นมื้อจบมื้องามมื้อสันวันดีเนาะมื้อปีใหม่ก็สิมาขอบุญขอคุณน้ำพ่อน้ำแม่นี่แหล้ว
พ่อกับแม่
บ่ได้จ้ะ
<laughs> เพิ่นว่าบ่เป็น แม่คอยว่าบ่เป็นพี่น้อง เว้าแต่แม่เจ้าเพิ่นน่ะ
ให้อยู่ดีมีแรง ไปใช้กันตลอดปลอดภัย
คนบ่เคยเว้าพี่น้อง
เอาพวกเจ้ามาอดพออดแม่ก็ให้อยู่ดีมีแหงให้
อืม
ร่ำให้รวยแล้ว
ให้ห่างให้มีเลยเออ
บ่ให้ทุกข์ให้ยากให้หั่งให้มีเลยให้อยู่ดีมีแหง อายุ
ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย
มั่นยืน พ้นแหละ
ให้ห่างให้มี
ร้อยเอ็ดพรรษาแหละ
ให้มันห่างมี
บ่ให้เจ็บบ่ให้จนบ่ให้ หยังแล้วบาทนี่ให้อยู่ดีมีแหงเลยให้มีอายุมั่นขวัญยืนได้ ให้ร่ำให้รวยบ่ให้เจ็บบ่ให้จน
เพิ่นก็ให้พรลูกเนาะพี่น้อง
อ้าวใครก็ดีทุกผู้ทุกคนเนาะเอาอยู่ดีมีแหงเอาเบิดเท่านั้นได้ว้าว
อีเบะก็เต็กเลย
ปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮ
บักโดก็มาเบิ่งนำบ่โด
งอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อกายเดี๋ยวเคยเจ็บเคยไข้ก็
เป็นกันแหละอยู่ดีมีแหงเลยเอา
คอยช่วงคอยเช้าไปห่มโพมใส่ให้ลูกให้หลานเด้อ
คือกันนั่นแหละลูกเต้าก็ดี ลูกเต้าก็ให้อยู่ดีมีแหงทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
หายเจ็บหายไข้ให้อยู่ดีมีแฮงให้ อายุมันขวัญยืน
ง่าย
เด้อ
กินแล้ว
กินน้ำขี้มิ้นบ่โดบักโดก็ไปจอบพี่น้องพูนไปตักน้ำอยู่พูนให้มันกินไว้น้ำอยู่แอ่ง
ปีใหม่ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อกายจะเคยเจ็บเคยไข้ก็ให้ช่วงคอยเช้าคอยหายไปในมื้อนี้หายไปในปีเก่าเนาะปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาเด้อ
น่าน่า กินแล้ว
เอาว่า
ไปเข้าไป
หดน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องบ่ได้ผูกแขนเนาะหด
บ่ได้
เดี๋ยวพร
น้ำ
ผูกแขนหดน้ำถ้าอยากเอาหยังใส่ก็เอาใส่นะคัน
อัน ใส่ คันน่ะเนาะเฮ็
ไปแม่
ไปได้ไหม
ดคันห้าเนาะพี่น้อง
บ่พร
บ่าวพรเพิ่นก็แฮงอายแล้วบ่าวพรยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอยู่พี่น้อง
เอาใส่นะหันให้ลูกก็ได้ครับอยากเอาใส่หรืออยากเอาใส่อะไรก็ได้
มีแต่คนแบบเขินกันนะนะพี่น้อง
หดโต่งใส่อันนั้นเด้อ
มีแต่คนเขินกันพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิมีสาวจ้อยเสียงน้อย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
มีเบาลาวก็ลิ้นกับดุกดุยอยู่พี่น้องมีเบาจอด
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สาวลาว
สบายดีพี่น้อง
เปลี่ยนคิ้วกันเข้าพี่น้องเอ้ย ฮอดคิ้วบ่พอเลยพี่น้อง โดยับออกมาไหมโด
เอา
ดึกดึก
ตาเสีย
เอาให้แล้ว
ตาเสียจะเข้าก็บ่เถอะเอาอยู่ดีมีแฮงเลย ลูกเต้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้
ไปตลอดตลอดปลอดภัย
บ่ให้ทุกข์ให้จนและ
แต่ว่าว่าบ่เป็น
ให้เจ็บให้ไข้ให้อยู่ดีมีแฮงให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
เออ เพิ่นยังบ่เคยจำเนาะไปทางใดบ่บ่ดี
ต่อหน้าไป สิ่งที่บ่ดีแหละปะ
ภาษีเมื่อว่า
อืม
ละไล่ไปทำปีเก่าเอาสิ่งใหม่ๆมา ให้มัน
เมื่อบ้านแล้วก็ประมาณบ่ายเพิ่นบ่ไปทางว่าเวลาบ่ายโมง
อยู่ดีมีแฮงแหละ
ไป
บ่ายโมงมันไปใช่ปะ
<laughs>
เราไปกินไม่ต้นบ่ายโมง ไปลาบ
ดีๆก็ไปยืนเบิ่งคักแต่ดิ
ได้
เฮ้ยเบิ่งคักแต่บ่
ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำให้
เดี๋ยวไปให้เด้อ
ตกพบพ่อแนวสิ่งดีๆเลย
เอ้าดุกดุยกับโดโดไปหยอกกันอยู่พุ่นว่า
ไปไป โอ้ยมีความทุกข์ความยากแล้วต่อหน้าไปเอา
เอากระมังยับซะ
พอมัน
พอทำบากบ่
<laughs>
ไม่ใช่จะเอามา
จักยังบ่ได้ไปซะดอก ไปแม่ไปที่ข้าวก่อนบัดนี้
แม่ เด้ลูกสาวหลาแล้วนี่
<laughs> อันนี้ก็สะแพนกับน้องแพรวพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องแพรวเพิ่นก็นั่งเบิ่งนี่
สบายดีลุงป้าสุขุทุกคนเด้อจ้า
เอาเด้ออยู่ดีมีแฮงให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
<laughs>
เป็นกันและให้อยู่ดีมีแฮงเป็นกัน
ปีเก่านี่ก็โรคภัยไข้เจ็บก็หายไปกับปีเก่าเนาะ
บ่ให้เจ็บ บ่ให้
บ่าวลาว
ปีใหม่นี่
หาเงินหาคำให้ร่ำให้รวย
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ลุกขึ้นมา
บ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากและหาเงินหาคำก็ได้มันดี
พ่อ มันอุ้มมามันไปนะ
อยู่ดีมีแฮง
ไผนะ
มันควรยืน
เนาะพี่น้อง
ปีนี้มีแต่ความสุขภาพร่างกายดีมีแรง เด้อ ให้โรคภัยอยู่บ่มี สิ่งที่มันบ่ดีก็ให้หายไปกับปีใหม่เด้อโรคภัยไข้เจ็บ
ผู้ไออ้อหอกอ้อหอกอยู่
ที่แต่คนเป็นไอ
มีคนเป็นไอ
โควิดโควิด
ใช่เขา
เข้าไหม
เขาว่าบ่ได้เป็นให้เขาไง
บ่าวจอนั่นก็เต็กเลย
เสียแล้วก็ผู้ผู้เฒ่ายังบ่เป็น
ผูกพ่อกับแม่เพื่อนวันก็จะม้อยอยู่
ให้อยู่ดีมีแฮงเป็นกันแหละ ให้เจ็บให้จนหาเงินหาคำให้มันได้
เว้าในใจว่าติ
อืม
มันดี สิ่งที่บ่ดีก็ปะละไล่ไปกับปีเก่าเอาสิ่งใหม่ๆมา สิ่งที่มันจบมันงาม
เอาคุบลูก
ฉันเป็นอะไรยังบ่เช้าอยู่ดิ
บ่
โอ้แพ้ก็ติดเลย
แล้วอีเพสอีแพ
<laughs> อีแพ้วอีแพน
บ่
ไปใส่กัน
ติดเป็นพวงกันแบบนี้
ไปใส่กันมันก็ติดกันเลยเลยอ่ะ
เอาเบิดบ้านมาทางใดก็เป็นเบิด
แล้วเหรอเข้าไปแพน
เริ่มเป็นวัด
เป็นอากาศเนาะ
ไปเลย
สาวแพนพี่น้อง
มันเป็นทางอากาศ
เป็นอากาศดีเลย
มึงเอง อ้าวปีใหม่ก็อยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่เป็นลม
ไปทางใดก็เป็นรถ สังเกตเบิ่งบ้านแล้วก็
สาวหล่าเพิ่นเข้าไป
เขา
เจ้า
อวยพรพี่น้อง
ดีมีแห้งคือกันและ
เป็นทั่วที่ตัวแดง
อายุมันขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
อืม บ่เจ็บบ่
มีแต่ความสุขความสบายเข้ามาเอา
เจ็บบ่ให้ไข้และอ้าวให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
เพิ่มผสมกัน น้องแพ้วทวงเดี๋ยวว่าน้องแพ้วได้ยินเดี๋ยววันนี้เด้อน้องแพ้วทวงแหละ
<laughs>
อ้าวอีเวก็อยู่ดีมีแฮงเอาปีใหม่เข้ามาก็มีแต่ความสุขความสบายเข้ามาอย่าเจ็บอย่า
น้องแพรวไปไหมน้องแพรว
เจ้าอะได้ยังไม่ได้เข้าได้
จนเด้อมีแต่
โตเข่าก่อนพอดีสิขาตำลัง
ความใหม่ๆเข้ามาสิ่งใดบ่ดีก็คอยไล่ไปกับ
เป็นเด็กน้อยเขาเขากำลังนะ
โอ้ยบ่เกี่ยวได้
แนวใดฮักก็เฮ็ดผิดก็อย่าถือสาอย่าให้เอาเด้อเอา <laughs>
พูดได้ ไปไหมนางเข่าก่อนไหมนาง
โอ้ยหดพ่อหดแม่
ไปเลยครับ
ไปเนี่ยแม่สะแพรวเขินพี่น้อง
มาแล้วนะ
อ้าวเป็น
ได้ก็หดให้ลูก
บ่เป็นกะโหดซื่อเว้าในใจบ่เป็นกะบ่กล้าเว้า
หดให้ผู้ใหญ่ก่อนไว้
พดเจ้า
หดตักจากน้อยสิมาหด ตีนเออ ให้บอก คุณเลี้ยงมึงแต่น้อยกู
เอา
ไม่ใหญ่ผู้ใหญ่เลี้ยงแต่น้อยโอ้พี่น้อง
ก็แล้วไม่แพ้
แห้งและลูกหลานก็ดีเอา เจ็บก็ให้ไข้ให้
นาที
มีอย่างไร
ตี
ว่า
อายุมันขวัญเงินอ้าว
เออ
อ้าว อยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บ อย่าเจ็บเด้ออันนี้ เช้าซะ
ไข่ที่ม่อนก็ได้ ถ้ามาเพื่อเข้าเดินค่ะ
พุง
มาสี่แทนนะ
ไม่ยังนะ
เก้าปีเป็นไข่
เข้ายัง
ขนาด
ชาวจ้อยเข้าแล้วติชาวจ้อย
ตักเอาจักน้อยนะ
ชาวจ้อยยังบ่เข้าบ่
เบิด
เข้านะแม่ชาวจ้อย
มันก็ว่าบ่เป็นคือกัน ยังเหลือแต่ซัพพอร์ตคนเดียวบัดนี้
แม่น ลูกไผ่เพิ่นพี่น้อง
ตาทางใดก็
มึงได้ก็ห้าแล้วแหละ มีแห้งพวกเจ้าลูกหลาน ลูกเต้า อยู่ดีมีแห้ง บ่ให้เจ็บบ่ให้จน ให้ร่ำให้รวยบ่ให้ทุกข์ให้ยาก ตอนนี้เมื่อหน้าไปสิ่งที่บ่ดี อะละไลไปน้ำปีเก่านี่แหละเอาสิ่งใหม่ๆมา สิ่งที่มันดีๆแล้วเข้ามาไว้ในชีวิตต่อหน้าไป มีอายุมันขวัญเงิน
<laughs>
ดีๆ
จะเบิดปลาสะพอน
เดี๋ยวแล้วบ่ที่ข่อยเข้าแล้วพี่น้องบัดนี้
เอ้ยเอามาขอบุญขอบคุณเด้อ ใหม่ มา
ให้ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีอายุ มันขวัญยืนหาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวยบ่ให้ทุกข์บ่ให้จนและบาดนี้ ให้มีอายุ มันขวัญยืน ตอนนี้ก็น่าไป
มามือก่อน
สิ่งที่บ่ดีปะไปนำปีเก่า
อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่กับลูกกับเต้าไปเป็นโฮมโฮมใส่ลูกให้เต้าไปเฮิงเด้อจ้า
เจ้าก็เช่นกันและอยู่ดีมีแฮงอยู่กับพ่อกับแม่ไปนานๆนะ
มันควันยืนอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
เจ็บ จนเอา อยู่ดีมีแฮง
โดดมันคอยนะเข้าไปเนาะ
มา เอกมา
แม่ที่
เอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อายุมันควันยืนเด้อ
ไปที่ใดแล้ว
อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันควันยืน เร็ว
ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็แล้วเลยเนาะตอนนี้ก็
มาเคาะน้ำเบิด
อัน อันรดน้ำดำหัวอันพ่อกับแม่ก็ได้เนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบไว้สำหรับนี้ก็เด้อบ่พรกับสาวจ้อยเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจสะพอนนั่นแหละไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง